สำหรับภารกิจเพื่อชาติของคณะของท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็ได้เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ไทยกัมพูชาสมัยพิเศษที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียว่าฝ่ายไทยนั้นได้โน้มน้าวให้ฝ่ายกัมพูชายึดถือข้อตกลงทั้งสี่ประเด็นแต่ก็มีการจัดทำรายละเอียดที่ชัดเจนยิ่งขึ้นแหละครับเพื่อให้หน่วยในพื้นที่นำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมนั่นก็คือประเด็นแรกคือการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้งทั้งหมดนั่นก็คือว่าการจัดทำข้อกำหนดเงื่อนไขของงานหรือ ที โอ อาร์ สำหรับคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที เพื่อสังเกตความคืบหน้าในการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายกันด้วยโดยได้มีการกำหนดกรอบเวลาและเป้าหมายในการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วครับโดยมอบหมายให้แม่ทัพภาคที่สองและผู้บัญชาการภูมิภาคที่สี่ของกัมพูชาไปขับเคลื่อนแผนไปสู่การปฏิบัตินะครับโดยจะมีการหารือขั้นต้นในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้แหละครับเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนตามแนวชายแดนส่วนประเด็นที่สองนั้นก็คือเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ประสบความสำเร็จในการจัดทำตามระเบียบมาตรฐานหรือ เอส โอ พี สำหรับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในพื้นที่ชายแดนนะครับทั้งพื้นที่ที่มีการกำหนดเขตแดนชัดเจนแล้วและพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายยังคงเห็นไม่ตรงกันหลังจากนี้แล้วชุดประสานงานของทั้งสองฝ่ายคือทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาจะสามารถเริ่มปฏิบัติการเก็บกู้ได้ทันทีครับสำหรับประเด็นที่สามนั้นเป็นเรื่องการปราบปรามขบวนการไซเบอร์สแกมหน่วยงานตำรวจทั้งสองฝ่ายคือทั้งฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายไทยก็ได้ร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการปราบปรามขบวนการไซเบอร์สแกมเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้ทั้งสองฝ่ายก็จะมีการจัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจร่วมภายในสองสัปดาห์นี้แหละครับเพื่อเริ่มกวาดล้างแกนนำหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการดังกล่าวรวมทั้งบรรลุข้อตกลงร่วมกันเกี่ยวกับขั้นตอนที่มันชัดเจนในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารหลักฐานพยานเหยื่อที่ถูกหลอกลวงและผู้ต้องหากันด้วยรวมถึงการคุ้มครองพยานเพื่อทำให้การทำงานของตำรวจนั้นรวดเร็วยิ่งขึ้นครับสำหรับประเด็นที่สี่นั่นก็คือเรื่องการจัดการพื้นที่หมู่บ้านชายแดนในจังหวัดสระแก้วซึ่งทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาก็จะมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปสำรวจแนวเส้นแบ่งเขตแดนที่แต่ละฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์กันนะครับจากหลักเขตที่ สี่สิบสอง จนถึงหลักเขตที่ สี่สิบเจ็ด ช่วงบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็ถือเป็นครั้งแรกที่ฝ่ายกัมพูชานั้นยินยอมร่วมมือกับฝ่ายไทยแล้วในการลงพื้นที่เดินสำรวจแนวเส้นอ้างสิทธิ์และวางหมุดชั่วคราวไว้ในพื้นที่ที่แน่ชัดร่วมกันต่อไปครับนอกจากนี้แล้วทางฝ่ายไทยเองก็จะดำเนินการสร้างรั้วชายแดนในบริเวณที่มีความชัดเจนของเส้นเขตแดนเรียบร้อยแล้วนะครับโดยยืนยันว่า รั้วดังกล่าวนั้นอยู่ภายในเขตอธิปไตยของประเทศไทยก็เพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนและป้องกันภัยคุกคามข้ามแดนระหว่างทั้งสองประเทศนั่นเองครับนอกจากนี้แล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันอีกว่าในนามของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมจะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและประโยชน์ของประเทศชาติรวมทั้งฝ่ายไทยเองก็ต้องการเห็นความคืบหน้าในทุกเรื่องแหละครับเพื่อพิจารณายุติความเป็นปรปักษ์ต่อกันจึงขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชานั้นให้แสดงความจริงใจให้ปฏิบัติตามผลการประชุม จี บี ซี ในครั้งนี้ด้วยเพื่อนำสันติสุขกลับสู่ประชาชนของทั้งสองประเทศตลอดจนภูมิภาคอาเซียนในภาพรวมกันต่อไปนั่นเองครับพี่น้อง